สวัสดีครับสำหรับนะครับคนที่ชอบโหลดหนึ่ง โหลดหนึ่งก็คือ ยิงครั้งเดียว ใส่ลูกทีหนึ่ง นี่ครับ โหลดหนึ่ง ดูการทำงานกันดีกว่า กลึบก็ให้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ใส่ลูกปั๊บกดลงไป โหลดหนึ่งตัวนี้เนี่ยมีโอลิงครับ ก็ สามารถที่จะ ทิ่มปลายกระบอกลงเลยแล้วก็ใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วประคองลูกไม่หล่น ก็มีโอ มีโอลิงเนี่ยประคองกระโปรงลูกไว้ให้อยู่แล้ว นะครับ ก็ปิด พร้อมที่จะใส่ได้เลย ง่ายๆรวดเร็วทีละนัด ไม่ต้องประคองไม่ต้องกลัวว่าลูกจะหล่นนะครับ มันก็สามารถที่จะ แล้วแต่คนชอบครับชอบ โม่ก็ใช้โม่ชอบ โหลดหนึ่งก็ใช้ทีละนัดแบบนี้แหละครับ ก็จะมีโอลิงขนาดขนาดของโอลิงก็อยู่ที่ เท่าไหร่ สี่จุดห้า ความอ้วนก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเป็นมิลลิเมตร ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็สินค้าดีก็เอามาแนะนำให้ชมกัน ถ้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามอะไร นะครับก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม สำหรับการใช้งานตัวนี้ตัวนี้เป็นโหลดหนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง จะมีด้วยกันสามเบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับที่ใช้โอริงได้ใส่โอริง โดยที่ ลูก ไม่ร่วงหล่นนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์สองเบอร์สามมา รีวิวให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปขอเป็น คลิปละ หนึ่งตัวแล้วกันครับวันนี้ก็เสนอตัวนี้ ครับผมมีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาครับขอบคุณครับ